ทะลึ่งตึงตัง ตอนนี้มีชื่อตอนว่า หมากรุกขาดตัว ลุงเชย แกเป็นคนชอบเล่นหมากรุก แกไปไหนชอบพกตัวหมากรุกไปเล่นกับเพื่อนฝูงเสมอๆ ต่อมาตัวหมากรุกของแกขาดหายไป แกจึงไปตลาดเพื่อหาซื้อตัวหมากรุกณร้านขายของเบ็ดเตล็ดแห่งหนึ่ง คนขายพูดว่า
คุณลุงครับต้องการซื้ออะไรล่ะครับ
ลุงเชยจะพูดว่า เฮ้ย ที่ร้านนี่มีตั๋วหมากรุกขายไหมวะ
อ๋อมีครับ คุณลุงต้องการซื้อกี่สำรับครับ
เฮ้ย ต้องการสำรับเดียวแหละ ราคาเท่าไหร่
ราคาสำรับละ50 บาทนะครับลุง
ลดหน่อยได้ไหม
อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ คือผมจะขายให้ในราคาเดิมสำรับละ45 บาท ขาดตัวครับ
อ้าวขาดตัวสองตัวแล้วจะเล่นได้ยังไงวะเนี่ย ลุงขอซื้อสำหรับละ50 บาทก็แล้วกันเว้ยไอ้ห้าขาดตัวกูเอาไปเล่นไม่ได้เว้ย